สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวเกาะ Phu Quoc ไปเที่ยวเวียดนามกันนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า
ตอนนี้เราถึงที่เกาะ Phu Quoc แล้วนะครับ ที่ประเทศเวียดนามเดี๋ยวเราไปรับกระเป๋าแล้วก็เดี๋ยวไปดูว่าข้างนอกมีอะไรนะครับ ทุกคนบ้านเมืองเขาสวยมากเลยอะแบบ colorful สุดๆ นี่ตรงนี้คือโรงแรมที่เราจะไปพักกันนะครับตึกสีเหลืองตรงนี้ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อน แล้วเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะครับ เพราะว่าเขาเช็คอินได้บ่ายสอง ทุกคนหลังจากที่เราไปโรงแรมมาเมื่อกี้ แต่ว่าเรา register ไว้แต่ว่ายังไม่ได้เช็คอิน เพราะว่าตอนนี้มันประมาณบ่ายโมงเขาเช็คอินได้บ่ายสองนะครับเราเลยแบบออกมาหาอะไรกินก่อนข้างนอก เดี๋ยวอาหารมาแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับว่าเราสั่งอะไรมากินบ้าง ทุกคนอาหารมาแล้วนะครับ เมื่อกี้เราสั่งกาแฟมาอันเนี้ยเป็นแบบเหมือนไอซ์อเมริกาโน่รสเข้มมาก แต่ว่าอันเนี้ยอร่อยมาก อันเนี้ยเหมือนเป็นแบบกาแฟกับนมรสชาติดีมากๆนะครับ ทุกคนนัวมาก แล้วก็อาหารที่เราสั่งมาเหมือนเป็นคล้ายๆแบบ อาหารเช้า แต่ว่าเปลี่ยนขนมปังแบบแซนด์วิชบ้านเราเป็นแบบเนี้ยเป็นขนมปังบ้านเขานะครับเดี๋ยวเราไปกินกัน ทุกคนตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้วมั้งครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเช็คอินนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองแล้ว เดี๋ยวเราเดินมาเช็คอินกัน เดี๋ยวให้ดูรอบๆเมืองนะครับ ตอนนี้ สวยมากเลยทุกคนดู มันร่มรื่นไปหมดเลย อันนี้วิวจากโรงแรมที่เราเลือกพักนะครับนี่ อันนี้คือตรงล็อบบี้ด้านล่างสวยมาก ทุกคนอันนี้คือห้องพักที่เราเลือกพักนะครับนี่ ห้องสวยมาก เราได้เป็นแบบชั้น2นะครับ นี่ เดี๋ยวพาไปดูวิว นอกระเบียงครับ นี่ สวยมาก เรากลับไปจากโรงแรมมาที่เช็คอินนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปเดินรอบๆเมือง เพราะว่าเนี่ยตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว เป็นช่วงแบบ sunset พอดี แล้วเราอยู่ Sunset Town เดี๋ยวเราไปเดินรอบเมืองดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วก็หลังจากนี้เราจะไป night market กันไปหาอะไรกินที่นู่นนะครับ เดี๋ยวติดตาม ทุกคนตอนนี้ sunset สวยมากเลยพระอาทิตย์ตกแล้วเห็นป่ะมัน ทุกคนเมื่อกี้เราเดินตรงแบบว่าริมชายหาดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็เจอร้านหนึ่งเขาขายแบบเป็นแพนเค้กข้างในจะเป็นแบบไส้แบบหมูสับกับกุ้งนะครับ แล้วก็มีถั่วงอกด้วยกลิ่นอ่ะคล้ายๆแบบผัดไทยเลยอ่ะแต่ว่าจะลองไปกินดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ อืม อร่อยมาก เป็นแบบเหมือนผัดไทยเลย คนเราอยู่ที่ night market เนี่ยตอนนี้แล้วแบบว่าพอเริ่มดึกนะครับ คนเยอะมาก หลังจากที่แบบในเมืองเนี่ยค่อนข้างจะเงียบนะครับ แบบหลายๆร้านก็แบบปิดหรือว่ายังไม่เปิดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโซนเนี้ยคือ สุดๆ นี่เลยครับ เราได้มาแล้วนะครับ นี่ เขาโรยผงหม่าล่าให้ด้วยทุกคนดู อร่อยครับอุ้ยน้องโคกี้ ทุกคนตอนนี้เราแวะพักกันนะครับ เราเจอร้านสมูทตี้เป็นแบบเหมือนผลไม้สดปั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็สั่งมาอันนี้เป็นอะโวคาโด mango อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวปั่นนะครับ เดี๋ยวเราไปลองกินอันนี้ก่อน หอมมากหอมมะม่วง เนียนมาก นะครับ เดี๋ยว เราไปดูว่าเดี๋ยวเราไปที่ไหนกันต่อ เราถึง night market แล้วนะครับนี่ คนเยอะมากเลย ของขายเพียบ มีร้านผัดไทยด้วย นี่ ผัดไทยของจริง ทุกคนเมื่อกี้เราไปสั่งหอยเชลล์มานะครับ นี่ ร้านนี้ก็เป็น หมู นะครับเดี๋ยวลองมากินกันดู เดี๋ยวเรามาลองกินกันดูครับ น้ำจิ้มเป็นไง ขอลองกินก่อนนะครับ อันนี้เหมือนหมูปิ้งบ้านเราเลยทุกคนมาแวะ ร้านชานมไข่มุก ตามสไตล์เวียดนามนะครับนี่
Đang nói chuyện với trai đẹp.
อันนี้แก้วละ35 ดองนะครับ อร่อยครับ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับ เราขึ้นมา rooftop ด้านบนนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูพลุตรงนี้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามีพลุนะครับ ตอน4ทุ่ม ตอนนี้ก็3ทุ่ม55แล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บภาพวิดีโอพลุไปฝากกันนะครับ นี่ตรงนี้เลย โอเคครับ คนเช้าวันใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปกิน breakfast ด้านล่างกัน แล้วก็เดี๋ยวเรานั่งกระเช้าไปอีกเกาะหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปดูว่าอีกเกาะหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันครับ อาหารเช้ามาแล้วนะครับ นี่ แต่นี้เราสั่งกาแฟแบบมาเพิ่ม เรามาอยู่บน cable car แล้วนะครับ โอ้ไวมาก โอ้ ว้าว ทุกคนตอนนี้เรานั่ง cable car มาถึง Sun World แล้วนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นแบบเหมือนสวนสนุกอะแบบมีสวนน้ำด้วยนะครับ มีสไลเดอร์ มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาขึ้นจุดชมวิวกันตรงอันนี้นะครับ มันยาวถึงข้างบนเลยนะครับ เดี๋ยวเราเก็บภาพวิวข้างล่างมาฝาก ทุกคนตัว Sun World ที่เราอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจที่เล่นเครื่องเล่นเนี่ยกับสวนน้ำก็มีตัวเครื่องเล่นกับสวนน้ำเนี่ยให้เล่นมากมายเลยแบบพวกสไลเดอร์เหมือนแบบโหเยอะมากเครื่องนะครับ แล้วก็มีแบบว่าพวกรถไฟเหาะด้วยนะครับ ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็ต้องเตรียมชุดเตรียมอะไรมานะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เล่นนะครับ เราก็จะนั่ง cable car กลับ ไปที่ตัว Sunset Town ทุกคนเรามาแวะกินข้าวกันที่ Sun World นะครับ ก็อันนี้เป็นเหมือนปอเปี๊ยะสดเลยแต่ว่าเป็นหมูยอกับเนื้อนะครับ อันนี้แล้วก็อันนี้เราสั่งแบบไก่บาร์บีคิวมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปกินก่อนแล้วเดี๋ยว ไปกันต่อครับ ทุกคนเรากลับมาที่ Sunset Town แล้วนะครับ พอลงจากตัวเคเบิลเนี่ยเขาก็จะมีแบบให้ซื้อของ นะครับ มีพวกของฝาก ทุกคนพระอาทิตย์มาแล้วนะครับ สวยมาก สมกับที่ชื่อว่า Sunset Town เลย นี่ท้องฟ้าเป็นสีชมพูเลยนะครับเนี่ย สวยมาก เมื่อกี้เราออกมาจาก Starbucks นะครับเนี่ยวิวนี้ก็คือจะอยู่ตรงข้ามกับ Starbucks เลย นี่อันนี้คือ Starbucks เมื่อวานหลังจากที่เรากินไอ้ไส้กรอกอันนี้ไปนะครับเป็นแบบไส้กรอกหม่าล่ามันอร่อยมากวันนี้เราก็เลยแบบมากินอีกรอบหนึ่ง นะครับ วันนี้ซื้อมา2แบบ2อันเลย เดี๋ยวไปกินก่อนนะครับทุกคนเมื่อกี้เราเดินผ่านร้านแบบร้านน้ำแล้วเลยไปสั่งแบบว่ากาแฟอะโวคาโดมานะครับร้านตรงเนี้ยสีเหลืองๆนะครับอร่อยมากถ้าทุกคนมาเนี่ยอยากให้ทุกคนลองอันนี้เลย โคตรอร่อยต้องลองนะครับโอ้อาหารมาแล้วนะครับนี่ อันนี้เราสั่งเป็น ไส้กรอกหมูเวียดนามนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเฝอแบบซีฟู้ดนะครับเพราะปกติเฝอเนี่ยจะมาใส่เนื้อใช่ไหมครับแต่ผมเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้กินเนื้อก็เลยสั่งเป็นซีฟู้ดมานะครับ นี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆ
ทุกคนครับ breakfast วันที่2
สวัสดีครับทุกคนวันใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปกันที่ Grand World นะครับจริงๆเราพักอยู่ที่ Sunset Town นะครับแล้วก็ Grand World เนี่ยจะอยู่แบบว่าด้านเหนือของเกาะเลยนะครับก็ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงในการที่จะไปถึง Grand World นะครับ Grand World เนี่ยก็จะเป็นคล้ายๆแบบเมืองเวนิสนะครับก็เราจอง Grab ไว้แล้วนะครับก็เดี๋ยวรอ Grab มาแล้วก็ไปเจอกันที่ Grand World นะครับ ทุกคนเราถึงที่ Grand World แล้วนะครับนี่ข้างหน้าเป็นอย่างนี้เลยเดี๋ยวเราพาไปชมข้างในว่ามีอะไรกันบ้างครับไป สวยมากเหมือนเวนิสเลย ทุกคนเดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อนนะครับนี่เราสั่งข้าวไปแล้วแต่ว่าสั่งน้ำไปด้วยก็คือเราสั่งเป็นชานมมิ้นท์นะครับแล้วก็มีไข่มุกด้วยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นกาแฟ coconut ไอศครีมนะครับเดี๋ยวเรารออาหารมาแล้วจะถ่ายรูปอาหารให้ดูว่าเราสั่งอะไรกินกันบ้างนะครับ อาหารมาแล้วนะครับเราสั่งเป็นข้าวผัดไก่มานะครับอันนี้เป็นเหมือนเฝอนะครับก็เป็นไก่เหมือนกันจริงๆมีไก่กับเนื้อเนาะเราสั่งเป็นไก่มานะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับว่าเป็นยังไง อันนี้อร่อยมากนะครับทุกคน ถ้าใครมาเนี่ย อันนี้แนะนำให้สั่งเลย ตอนนี้นะครับ อันนี้จะเหมือนแกงจืดนิดนึงนะครับ ก็บีบมะนาวลงไปได้นะครับ เดี๋ยวเราไปกินก่อนนะครับ ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ มันเป็นแบบเหมือนบ้าน ย่านเก่าๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของก็มีเยอะแยะมากมายเลย มีพวกแบบว่าของคราฟต์ต่างๆนะครับ ก็สามารถแบบมาดูได้เผื่อใครอยากจะซื้อของฝาก มันก็มีตรงนี้มีเพียบมากมาย ตรงนี้เป็นลานกว้างนะครับ เหมือนเขาเอาไว้แบบจัดกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีโซนนั้นนะครับ เป็น เวนิสนะครับ เขาจะมีโชว์ด้วยนะ เขาบอกว่าเป็นแบบ story ของเวียดนามนะครับ โชว์เนี่ยจะจัดประมาณ สองทุ่มสิบห้า ถึง สามทุ่ม ค่าตั๋วเนี่ย 300,000 ดองนะครับ ก็ถ้าใครมีเวลาเนี่ยก็สามารถ มาซื้อตั๋วแล้วก็สามารถมาดูได้นะครับ ส่วนตรงเนี้ยครับเมื่อกี้ที่เราเข้าไปมันจะเป็นแบบเหมือนให้เช่าถ่ายรูปนะครับ ตัวพนักงานเนี่ยเขาก็แนะนำว่าแบบถ้ามาเช้ากว่านี้แสงสว่างกว่านี้ก็สามารถเช่าแล้วก็ไปถ่ายรูปได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้เราเย็นแล้วเราก็เลยขอมิสข้ามตรงนี้ไปก่อนนะครับ ที่ Grand World มี Teddy Bear Museum ด้วยนะครับ เผื่อใครอยากเข้านะครับ ก็เผื่อเวลามาหน่อยนะครับ แต่วันนี้เรามา late แล้วนะครับ เราก็เลยไม่ได้เข้านะครับนี่ น้องหมีทุกคนตอนกลางคืนแสงสีแบบ สวยสุดๆนะครับ จริงๆมาตอนกลางคืนก็ไม่ได้แย่นะครับทุกคน เป็นอีก feel หนึ่ง เราเข้ามาอยู่ในส่วนกลางของ Venice River แล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะมีหอนาฬิกาอีกแล้ว แต่ว่าตอนนี้มันกลางคืนแล้ว เรารู้สึกว่ามันสวยมากเลยอ่ะ เพราะว่าเวลามันเปิดไฟมันคนละ feel กับตอนกลางวันเลย เดี๋ยวจะ pan กล้องให้ดูรอบๆนะครับ คนเราแบบ search ว่ามันมีบาร์ที่ชื่อว่าบาร์เอสเตอร์อยู่นะครับ เราก็เลยให้พี่คนขับรถเนี่ยพาเรามา แต่ว่าทางเข้ามาเนี่ยมันน่ากลัวมากเลย เมื่อกี้เลยแบบอัดคลิปแบบเอามาให้ดูด้วยนะครับ แล้วตอนเนี้ยเขาก็มาส่งเราแบบเหมือนที่รีสอร์ทสักที่หนึ่งนะครับ แต่ว่ายังไม่เจอบาร์เลย แต่ว่าใน map เนี่ยใน Google Map เนี่ยมันขึ้นว่าอยู่ที่นี่นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถเรียก Grab มาได้เพราะว่าหาหมุดใน Grab แล้วเนี่ยแล้วมัน ไม่เจอนะครับ ไม่เจอบาร์นี้นะครับ บาร์เนี่ยมันจะเป็นแบบเหมือนอยู่ในถ้ำอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแต่มันสวยมากเลย เราก็เลยอยากมานะครับเดี๋ยวเราลองหาทางดูก่อนว่า บาร์มันอยู่ตรงไหนนะครับ ดูดิทุกคน
You're a different kind of love.
ถึงแล้วครับทุกคน นี่
Baby, be your ruler, ruler. Baby, come with me, and baby, I
นี่ครับทุกคนเนี่ยคือบาร์เอสเตอร์นะครับที่เรามา ถ้าใครมาเนี่ยจะต้องปักหมุดใน Google Map เป็น Grand Ocean Bay Resort Phu Quoc นะครับจะมาที่นี่ได้ถ้าแปะ บาร์เอสเตอร์เนี่ยหาไม่เจอนะครับ จะไปผิดเส้นทางเหมือนที่ผมมานะครับ เรากลับมาถึงที่โรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมารอดูพลุกันนะครับ คืนสุดท้ายที่ Phu Quoc นะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราถึงที่ airport Phu Quoc แล้วนะครับ ก็จบไปกับทริป Phu Quoc ทริปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามก็ถ้าเกิดใครอยากมาสามารถดูคลิปแล้วก็สามารถมาตามได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นนะครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ